ครับ
เป็นแนวความคิด เกี่ยวกับท้องสมุทร เป็นงานสื่อผสมที่ให้ ปานนท์พันเขาพระสุเมรุ
อืม เหมือนโบสถ์นี่เรา
เป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์เหล่าขึ้นมา
อืม
บาดาล
อันนี้ปั้นเป็นรูปอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้ก็ ให้ ฝ่ายพระพาย
อืม
เขาเป็นใครนะ ผมไม่อยากทำสีเด่นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวอีก นี่แม้อยู่ใต้บาดาลก็ยังมีความรัก
อืม
ให้กับทุกคน แนวความคิดที่ให้ให้มันล้อนิดนึงแล้วก็ ให้ดูแล้วสบายสบาย ไม่ได้
เออ
ไอ้พิพิธภัณฑ์การเมืองนี่ยังไม่มีใครทำนะ จะได้เหมือนผิว
อุ้ย อันนี้เราเอาผ้าใส่ ต้องเอาผ้าปิด
แต่งรถด้วยไงครับ
อืม เห็นว่าปกติแล้วเนี่ยเทียนพรรษาของโคราชอะก็จะมีสีสันเรื่องของการล้อเลียนการเมืองเนี่ยแต่ว่าปีนี้นี่
อืม อืม ใช่ครับ
เรา มีแนวคิดจะทำบ้างไหมครับ
ก็มีแนวคิดอยู่ครับแต่ทีนี้ ส่วนในเรื่องของตัวท่านนายกเองก็ยังไม่นิ่งว่าจะเป็นท่านใด ก็เลยยังยัง ชะลอไว้ก่อนแต่ถ้าทราบว่าเป็น ท่านใดนั้นเราก็จะอาจจะมีสีสันออกมาให้ ให้ได้ ชื่นชมกัน
ครับ
ให้มันเป็น สีสันของการเมืองของในยุคนี้ให้ มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เบ่งบานขึ้นมา ครับ
อืม
อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อให้มี ความสุขสนุกสนานกับขบวนด้วย
อืม
ครับ
สนุกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับคือถ้ามี ขบวนล้อเลียนออกมาก็อย่าไปเครียดหรือเป็นจริงเป็นจังนะครับให้มันเป็นสีสัน เพราะว่าทุกวันนี้มัน มองไปทางไหนตื่นเช้ามานี่ข่าวมีแต่เรื่องโอ้โหเครียดทุกวัน ครับ
โอเค